สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำแตงไทยน้ำกะทินะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมแตงไทยให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จุดเตาครับ เพื่อจะต้มน้ำกะทินะครับ ใส่ลงไปเลยน้ำกะทินะครับ ผมใส่1กล่องเลย1กล่องเล็กมาตรฐานนะครับ แล้วก็เกลือตามลงไป พอดีนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม น้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาที่ว่ากินแล้วมันหวานนะครับ ถ้าไม่หวานก็เติมอีกนะครับ แล้วก็คนคนคนนะครับ ให้น้ำตาลละลายกับเกลือละลายนะครับ กับน้ำกะทิ คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ ระหว่างที่เราคนอยู่นี้เราก็เต้นหมอลำไปด้วย พอได้ที่เราก็ปิดแก๊สเลยครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนเพื่อให้น้ำกะทินะครับเขาเย็นตัวลงนะครับ เอาให้เย็นนะครับ อย่าเอาแบบอุ่นๆนะครับ เอาให้เย็นเลย ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ คนไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เราก็เต้นไปพร้อมนะครับ อย่าลืมเต้นนะพี่น้องนะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเชียร์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาดูวิธีทำแตงไทยน้ำกะทิครับ สูตรนี้ไม่ตายตัวนะครับ ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลเยอะๆ ใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลา เติมเกลือนะครับ ระหว่างที่น้ำกะทิเราเย็นแล้วนะครับ เราก็มารดราดแตงไทยของเราได้เลยครับ ดูสีสันสิครับ แตงไทยน้ำกะทิของเรา สีสันน่าทานมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ